สืบเนื่องจาก ข่าวมีบริษัทประกันนะครับ วินาศภัยบริษัทหนึ่งนะที่ งดรับนะครับ หรือว่า รับพิจารณารับเอาประกันสำหรับรถไฟฟ้า นะครับ ใครที่ใช้รถไฟฟ้าเนาะแล้วประกันจะหมด แต่ว่า จะต่อกับประกันบริษัทไหนนะครับ อันนี้ทางผมก็ยังมีอีกบริษัทที่เขายังรับอยู่นะครับผม เขาก็ยังพิจารณารับอยู่นะฮะ ก็สามารถที่จะ ทำเรื่องขอราคาเข้ามาได้ นะครับ และหลายคนเป็นกังวลเรื่องอู่ซ่อม นะครับ มันก็มี list อู่ให้อยู่นะครับสำหรับ รายชื่อศูนย์ซ่อมรถไฟฟ้านะครับ แบบ บริการแบบครบวงจรนะฮะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ก็เป็นส่วนของ แอคซ่า นะครับทำไมผมถึงเลือกของ แอคซ่า มาให้ดูนะฮะ เพราะว่า ก็ ผมก็ส่วนใหญ่นะหลักๆก็ผมเป็นตัวแทนกรุงไทย แอคซ่า ด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ขาย แอคซ่า ด้วยจริงๆวินาศภัยผมก็ขายทุกบริษัทนะ แต่ว่า ก็เลยเอายกตัวอย่างของบริษัท แอคซ่า ประกันภัยให้ดู นะครับ ก็จะมีอู่ให้นะครับหลายๆที่นะครับ สำหรับ อของ แอคซ่า นะครับผมนี่เลยนะครับ ดูแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ หลักๆก็คือกรุงเทพมีภูเก็ตด้วยนะฮะนี่ครับ นะฮะที่รับซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ ก็แทบทุกยี่ห้อที่มีในนี้นะครับ ก็จะมี Tesla Neta บี วาย ดี Ola Good Cat อ่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะไม่ค่อยรู้จัก <laughs> ยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้ากับเขาครับ ใช้สันดาปอยู่นะฮะ นะครับ ก็ยังมีนะฮะ ทุกคน ก็เป็นศูนย์ที่แบบว่า body paint นะครับ body paint เนี่ยก็คือแบบซ่อมสีนะ งานสีนะครับ แล้วก็ส่วน งานซ่อมอื่นๆก็เป็น body paint electrical system แล้วก็ spare part ก็เปลี่ยนอะไหล่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อู่ตอนนี้นะที่ contract ไว้กับ แอคซ่า ประกันภัยนะฮะ เรื่องการซ่อม โอ้ ก็อาจจะ มีประกันแล้วก็ต้องการซ่อมก็ต้องวางแผนนิดนึงนะครับ ดูแล้วเนี่ยนะครับผม สนใจคนที่ใช้ ยังไงก็จำเป็นนะครับผมที่ต้องใช้ประกันเพราะว่าใช้รถใช้ถนนมีโอกาสที่จะ เกิดเหตุได้ สนใจขอราคาทักทายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย